เรียกได้ว่าปังฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับงาน Grand Opening เปิดตัวผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงและแสตมป์ช้อยซ์ ศาสตร์ชะลอวัยโดยทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ได้ผ่านการทดลองและผ่านการยอมรับจากองค์กรอาหารและยา รวมทั้งสมาคมผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าฮาลาลไทย โดยมีคุณยลดาซื่อตรง ประธานบริหารบริษัท YU Success จำกัด แถลงข่าวเปิดตัว และมีนักแสดงสาวคุณเอชุติมานัยนา ร่วมเปิดงานในครั้งนี้ ณ สถานที่เรือนลดา ท่องเที่ยววิถีไทย ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดิฉันวันนี้ก็คุณยลดาซื่อตรงนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงแล้วก็สแตมช้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันผลิตสแตมช้อยกับทับทิมแดงออกมาก็เพื่อ วัตถุประสงค์เป็นอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ผลิตออกมาแล้ว แล้วก็มีผู้ทดลองใช้จริงนะคะ ก็ ดีค่ะ มีกระแสตอบรับได้ดีมากนะคะ แม้แต่ว่าทุกคนที่อยู่ณตรงนี้เขาก็ได้ใช้จริง ได้จริงก็เลยบอกต่อนะคะ ผลิตผลตัวนี้วิจัยออกมาได้ 18 ปีแล้วนะคะ เพิ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ตัวสแตมชอยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เป็นสเต็มเซลล์ผลิตออกมาในรูปแบบผงทานแล้วก็คือจะต้านริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็น ความแก่ความชรา แล้วก็เข้าไปถึง DNA เลยนะคะ ไม่ว่าจะปวดเข่าปวดข้อก็สามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะ
ร่วมแสดงความยินดีค่ะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ได้ลองทานมา 4 วันแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองสูงมากเพราะยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ แล้วก็เรื่องการแบบว่า anti aging ชะลอวัยชราอะไรเงี้ยพี่จะชอบมาก เพราะเราอายุเยอะแล้วค่ะ กลัวที่สุดคือกลัวการเจ็บป่วย กลัวการที่แบบว่า เวลาที่ทำงานหนักๆ เวลาวูบไปเจ็บป่วยเงินไม่ได้ใช้ไงกลัวไงนะเดี๋ยวให้คนอื่นใช้ตอนนี้ใช้เองแล้วอะใช้เองแล้วก็เลยต้องดูแลตัวเองสูงมากค่ะ มาเจอตัวเนี้ยของพี่ยลดาแล้วก็ลองทานดูอ่ะ อันนี้เข้าวันที่4แล้วค่ะ เรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรก็รู้สึกว่าเรารู้สึกตัวเองเองนะคะรู้สึกดีขึ้นเนื่องจากว่าปกติเนี่ยอากาศเปลี่ยนพี่จะต้องฮึดฮัดและหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วข้อสำคัญเป็นคนนอนน้อยมากค่ะเพราะว่าเปิดร้านอาหารคือเปิดผับอะไรเงี้ยค่ะนอนวันละแค่3-4 ชั่วโมงแล้วอายุเยอะขนาดเนี้ยคนนอนน้อยอายุเยอะขนาดมันวูบได้มันก็ทำให้เราอ่ะทำให้สุขภาพเราเสื่อมแล้วก็ทำให้เราแก่ตัวนี้ทานเรารู้สึกตอนเช้าตื่นแล้วเอ๊ะรู้สึกสดชื่นสำหรับตัวเองนะคะก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวลองติดตามผลต่อๆไปของเรานะคะให้ครบเดือนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังอีกที
ลองแล้วความรู้สึกเหมือนกันค่ะนอนหลับสบายสดชื่นมากๆแล้วก็ผิวก็สวยขึ้นเยอะ ค่ะ
ก็ของแม่ค่ะจะทานเป็นตัวทับทิมแดงอย่างเงี้ยค่ะก็ โดยปกติอะค่ะจะมีปัญหาเรื่องอะไร เรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกผดผื่นแล้วก็จะมีปัญหาแบบสิวริ้วรอย ก็พอหลังจากทานไปแล้วอะค่ะหนึ่งกล่องแบบเนี้ยของแรกอะจะเห็นเลยว่าแบบจากผดผื่นตรงเนี้ยค่ะ มันยังเป็นรอยอยู่เลยนะคะ ก็คือแบบมันหายจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องของแบบผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วย
ไปวางแผนการตลาดเนี่ยเป็นระบบซิงเกิลนะคะก็ให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ใกล้เคียงนี่หรือว่าลูกทีมเนี่ย ได้ใช้จริงนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์ชะลอวัยที่ได้ผลเห็นผลจริงๆภายใน7วันนะคะ แล้วก็ดิฉันจะวางแผนการตลาดเนี่ยระบบซิงเกิลต่อไปค่ะ
ค่ะ ติดต่อมาได้ทางบริษัท YU Success นะคะ หรือว่าช่องทาง Line แอดนะคะ RUANLADA ได้เลยค่ะ หรือจะโทรเบอร์โทร 0983569793 ได้เลยค่ะ
ก็อยากจะใครที่รักสุขภาพอะค่ะอยากจะลองเปิดใจแล้วก็ลองทานดูไม่ต้องเชื่อที่พวกเราพูดก็ได้เพราะเอเองอะเป็นคนที่จะทานอะไรอะค่ะต้องลองด้วยตัวเองอะอันนี้เพิ่ง4 วันอาจจะไม่ได้พูดได้เต็มที่ขอให้ลองสักเดือนก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันจะรู้จักตัวเองเองนะคะดังนั้นก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพคุณบอกว่าสุขภาพที่ดีอะเงินหาซื้อไม่ได้นะคะดูแลตัวเองกันไม่ดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทันค่ะ
เดี๋ยวคอยดูติดตามคุณเอ้นะคะคงได้ร่วมงานด้วยกัน
ได้เลย
นะคะคุณเอ้จะสวยวันสวยคืนนะคะ5 ปีอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนจะอายุน้อยกว่า5 ปี2 เดือน10 ปีคุณเอ้จะสาวขึ้นเรื่อยๆเหลืออายุ25ค่ะ
ว้าว